ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์ เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่ช้างควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้ โทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานั้นน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินสายคนพันกลอควันกลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนจะนานสนุกรำแล้วเป็นสุขทุกที
สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ก็ขอให้เข้าใจตามที่โยมนะโมทนาสาธุที่วันนี้ เขียนชื่อไว้เดี๋ยวส่งให้เจ้าอาวาสหน่อย โยมเดี๋ยวเอารายชื่อไปส่งให้เจ้าอาวาสไปบอกจำนวนกันด้วย หมดหรือยังรางวัลหมดหรือยังหมดแล้วเนาะหมดแล้ว ไม่เป็นไรโยมถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวครับ เอาอย่างนี้หลวงปู่ทวดเหลืออีกองค์หนึ่งโยมกับท้าวสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย หลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองโยม นี่อันนี้999 บาท ท้าวเวสสุวรรณโยมทำบุญ 3,000 บาทเดี๋ยวเอาตัวนี้ท้าวเวสสุวรรณเนื้อน้ำนี้หนึ่งองค์เดียว แต่โยมจะทำบุญเท่าไหร่ก็ใส่ไปในบาตรได้เลยนะ ร่วมใส่ทำบุญใส่บาตรโยมใส่บาตรไปเลยนะทำบุญใส่บาตรไปเลย620 บาทเอายกท้าวเวสสุวรรณ มอบไปเลยสาธุสาธุ โมทนาสาธุตอนนี้โยมโมทนาสาธุทำบุญอีก20 บาทสาธุ พุทธังปัจจังอภิธัมมังปัจจังอภิตอนนี้กำลัง ทางด้านหน้าก็จะมีการประพรมน้ำพระพุทธมนต์ให้เป็นสิริมงคลแก่ตนแก่ตัวและก็จะมีวัตถุมงคลต่างๆและก็จะมีเจ้าภาพวันนี้หลายๆโยมโมทนาสาธุโยมจะทำบุญยังไง นี่เดี๋ยวจะประกาศที่หลังโยม เดี๋ยวจะประกาศในทีหลังด้วยนะฝากหน้าโบสถ์ตอนนี้โยมยังท่านใดยังไม่ได้ทำบุญหรือยังไม่ได้ เป็นเจ้าภาพนี่ต่างๆก็ ประสงค์ที่จะร่วมกับทางเจ้าภาพหรือทางวัดก็เรียนเชิญเจริญพร ว่ายังไงโยม อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวตอนนี้ ไปดูทางด้านหน้าโบสถ์เข้าไปในโบสถ์นะตอนที่บอกไว้ ตอนนี้ยังไม่ได้เรียกรายชื่อที่จะมาเอาเดี๋ยวทางเจ้าอาวาสจะประสานมาอีกทีหนึ่งโยม เดี๋ยวจะทางเจ้าอาวาสจะประสานมาอีกทีนึงให้โยมใจเย็นๆเพราะยังไม่ถึงเวลาโยม เวลา3 โมงก็จะได้ ประชาสัมพันธ์ให้โยมได้รับทราบตอนนี้ โยมทำบุญไปเรื่อยๆก่อนนะทำบุญไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้เจ้าภาพ ลูกเอกยังไม่มีเจ้าภาพ โยมก็ทำบุญเท่าไหร่ก็ทำไป นะถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วม
บูชาผ้าสามสีเนาะเรายินดีต้อนรับเนาะที่จะให้พ่อแม่พี่น้องของเราได้ร่วมบุญกันครบองค์บุญนี่แหละครับมางานผูกพัทธสีมากันแล้วก็อย่าให้ขาดทุนไปนะที่เราไม่ได้บูชาผ้าสามสีผูกพัทธสีมาก็ถือว่าเราขาดทุนกำไรบุญนะแม่นะเพื่อเชิญกันเจ้าค่ะขอเจ้าขาเนาะนางฟ้าเจ้าเอ้ยนางฟ้าคนสวยแวะมาก่อนลูกแวะมาก่อนนะ แวะมาร่วมบุญกันเด้อ ครับในตัวนี้ครับมีบาทมีเบี้ยมีแบงก์ก็ได้หมดครับเราไม่ได้กำหนดราคาค่างวดครับเนาะเพื่อนี่แหละครับเป็นถือว่าเป็นบุญเบื้องต้นนะแม่นะบูชาผ้าสามสีผูกพัทธสีมาอันนี้แหละครับเนาะถือว่าเราได้มาร่วมบุญที่วัดวังกวางครบองค์บุญอย่างแท้จริงจ้ะแม่ทางด้านโน้นครับเนาะนำไปผูกใบเสมานี่แหละครับเนาะเขาบอกว่าผ้าสามสีมีศรัทธาแวะมาก่อนไม่ต้องย้อนคืนหลังกลับมาหา และตอนนี้บูชาผูกพัทธสีมาเป็นบุญญามาผูกพัดวัดวังกวางนะแม่เนาะทำมากทำน้อยเราไม่ได้ว่าครับแต่เราปรารถนาอยากจะให้ร่วมบุญกันครบทุกกองบุญเชิญเลยจากนางฟ้าจ๋าเนาะมีมากมีบาทมีบาทมีเบี้ยมีแบงค์ได้ทั้งนั้นครับจะได้ครบองค์บุญเลยเนาะจะได้ครบองค์บุญกันตอนนี้หมดถึงต้องการกันแล้วนะเนาะวันนี้หมดแต่ของบุญครับ แต่พระแต่ถูกแล้ว นี้ ตรงนี้นะครับ
เราเสริมดวงว่าดวงน้องคนสวยบูชาก่อนนะจ๊ะบูชาดวงเสริมดวงบารมีก่อน ทางนี้เลยจ้ะทางนี้เลยเสริมดวงบารมีก่อนชะตาก่อนนะโยมนะ เสริมดวงก่อน เดินทางนี้จะโยมแม่จ๋าเสริมดวงบารมีต่อชะตาก่อนนะโยมแม่นะ นานๆทีปีหน ทีละครั้งนะเดินทางนี้ก่อนเนาะบาท2 บาทก็บูชาดวงได้นะแม่นะ เดินทางนี้เลยนะ เดินทางนี้นะแม่เนาะ
อย่าเจ็บอย่าจนอย่าตายกว่าคนอย่าจนกว่าใครสาธุนะครับถวายพระบาทนะครับ
เดินทางนี้นะแม่นะ บูชาดวงแล้ว ช่วยไปปิดทองฝังลูกนิมิตนะ
มาทำบุญนะครับนะโมทนาสาธุนะครับนะ
เดินทางนี้เลยนะพี่จ๋า โยมแม่จ๋าโยมพ่อจ๋า
หลวงพ่อนะครับพระอาจารย์ก็จะมอบวัตถุมงคลให้เป็นที่ระลึกนะครับ
สาธุพร้อมกันนะครับวันนี้
วันสุดท้ายแล้วครับวันสุดท้ายนะฮะก็มาร่วมคนเลยทีเดียวนะครับมารับสายทานบุญสายศรัทธานะครับนะพี่น้องเจ้าขานะครับนะมาร่วมโมทนาบุญนะครับสา
เป็นวันหวายเหลือเวลา ต่อทุนกันอีกนิดทำบุญกันอีกหน่อย นะมาบูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อขอโชคลาภสักการะบู
ธุสา
ธุนะครับนะขอบุญบารมีจงนำไปทุกท่านนะครับทุกคนนะครับที่เดินทางมาวันนี้นะครับประสบแต่ความสุขความเจริญความโชคดีนะครับนะคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองนะครับนะ
มาเขย่าตู้นะครับเสี่ยงทายไปเซียมซีดู เราจะได้เลขที่เท่าไหร่ หรือเราจะได้ธูปเสี่ยงทายของท้าวเวสสุวรรณนั้น
วันนี้นะครับนะ
เป็นเลขอะไรนะครับ
นายกสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาของท่านสาธุนะครับนะแรงศรัทธาของสาธุชนนะครับเดินทางกันเข้ามานะครับนะ
เรามาปกหุ้มด้วยอาบายมุขหรอก นะแต่ว่าเราทำบุญเราก็ลองมาเสี่ยงทายกันดู
ร่วมจิตร่วมใจนะครับนะ มาร่วมโมทนาบุญนะครับสายทานบุญสายทานศรัทธาเดินทางกันเข้ามาหลากหลายสถานที่นะครับวันนี้
เผื่อจะได้โชคได้ลาภนะโยมนะ ก็ขอเชื้อเชิญได้เลยจ้ะ ขอเชื้อเชิญได้นะครับ
นะครับบุญนำพาวาสนานะครับส่งขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสุขความเจริญโชคดีนะครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ
สำหรับญาติโยมที่จะมาจุดมาเจิมหน้าผากก็ดี มาเอากระเป๋าสตางค์มาเจิมก็ได้
สาธุนะครับเข้ามา
เอากระเป๋าสะพายมาเจิมก็ดี
นะครับคนละแบงค์คนละใบนะครับ พี่น้องเจ้าฐานนะครับเชิญเข้ามานะครับ
เป็นมงคลด้วยกันทั้งนั้นนะโยมนะ
วันนี้นะ
เรามาทำอะไรการใดก็ตามแต่
นาย นายกนะครับสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยก็เดินทางมาเก็บภาพนะครับ
นะมาช่วยกันด้วยกาย มาช่วยกันด้วยใจก็ดีนะ
ที่ระลึกต่างๆนะครับที่ท่านมาร่วมโมทนาบุญนะครับในวันนี้วันสุดท้ายของงานสุพุทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดวังกวางของเรานะครับนะ
เราก็มาช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ไม่ว่าจะบอกบุญในกองบุญกองทานใดก็ตามแต่
เป็นภาพที่ประทับใจนะครับเป็นภาพนะ
โยมแม่จะมาเป็นเจ้าภาพน้ำแดงก็ได้
แห่งความรู้สึกนะครับนะของนะครับนะทุกท่านนะครับที่ตั้งจิตตั้งใจมาจากบ้านนะครับมาร่วมโมทนาบุญนะครับนะมารับบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับนะงานบุญนะครับงานกุศลครั้งนี้จะสำเร็จไม่ได้นั้นนะครับก็ด้วยศรัทธานะครับของสาธุชนนี่แหละนะครับทุกท่านทุกคนที่เดินทางเข้ามาโมทนาสาธุนะครับนะ
นะมีอะไรหรือโยม โยม นะ ตัดลูกนิมิตลูกไหนใช่ไหม โยมไปดูนะ ไปดูรอบ
นะครับนะสาธุสาธุนะครับนะ
โบสถ์
ท่านนายกของเรานะครับเชิญนะครับมีโอกาสก็โมทนาบุญนะฮะ
ลูกนิมิตลูกบริวารลูกโซ่นะลูกเล็กๆที่แขวนอยู่ ที่เขาเขียนไว้ยังไม่มีคนจองอ่ะโยมก็จับจองเป็นเจ้าภาพได้เลย
ขอบคุณนะครับนะ ใบนะครับสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนานะครับนะ
ลูกนิมิตลูกโซ่ลูกเล็กๆดำๆที่แขวนอยู่
ท่านนายกสมาคมนะครับก็เดินทางมา ร่วมโมทนาบุญด้วยนะครับนะ
นั่นแหละโยม
เชิญนะครับมีโอกาสแล้วนะครับมีโอกาสแล้วนะครับ
พอถึงเวลา โยมจะมา เจ้าภาพ
ก็มาทำบุญร่วมกับนายกสมาคมครับคนละแบงค์คนละใบนะครับนะ
เข้ามาถามได้เลยอ๋อมารับวัตถุมงคล
เชิญนะครับเดินทางมาทางนี้นะครับคนละแบงค์คนละใบนะครับนะ
ราคาเท่าไหร่ 1,000 ขึ้นไปรับวัตถุมงคลฝั่งนู้นเลยโยม
มาร่วมโมทนาบุญนะครับสะสมบุญสะสมบารมีนะแม่จ๋านะครับ
มีโรงทานมงคลมีกองอะไรโอเคได้
คุณแม่เจ้าขามาสาธุนะครับสาธุนะ มานะครับนะโมทนาร่วมกันนะครับนะเชิญนะครับ
ที่ รับวัตถุมงคลตรงนั้นเลยนะโยมนะ
คนละใบคนละใบนะครับนะคนละแบงค์คนละใบเข้ามาครับนะ
ส่วนทางนี้ก็มารับวัตถุ
หลานตัวน้อยๆนะครับหลานตัวน้อยของเรานะครับมาลูกมา
มารับ บูชาน้ำแดงท้าวเวสสุวรรณ
สาธุสาธุนะครับนะ
ครับมารับน้ำแดงบูชาท้าวเวสสุวรรณ
พุทธังรวยธรรมังรวยสังฆังรวยนะครับ นะโมพุทธายะนะทานิ
หมื่น
ของวัดหมดครับ
สี ครับแต่เข้ามานะ
มาถึงร้าน
โยม
ครับเข้ามา
มาถึงร้านหรือยังเนี่ย
ไปรอได้ว่าตรงไหนที่เขาบอกจองแล้วเขาเขียน
ก็ยังดีนะสาธุนะครับเอามา
ป้ายไว้อย่าไป
อ๋อ
แทนนะครับ
ของเขา
ฮะ
น้ำค้างของเราไม่ทีหลังนะ
ไอ้ลูกไหนที่ไม่มีคนจอง
ก็ทางนู้นกันน่ะที่รถจอดเนี่ยแหละแค่สถานี
น้ำค้างของเราจากเราอีกแล้ว
ตัดได้เลย
ไปถึงก็รถจอด
นะครับนะ เข้ามา
โยมเข้าไปเดี๋ยวนี้
เลยหมดเลยนี่ได้
นะครับนะ
เดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
เชิญนะครับนะคุณตา
โยมเข้าไปตอนนี้โยมไปตัดได้เลยเอามีดฟัน
คุณนัทเข้ามาแทนนะครับนะน้ำฟ้าเราเสร็จไปแล้วนะครับนะเชิญนะครับขอบคุณนะครับ
ตอนนี้เลยโยม
ลำเสร็จแล้วกลับมานะสัญญาตกลงกันไว้นะครับเชิญนะครับนะเข้ามาเข้ามานะครับ
โยมเข้าไปตอนนี้ไปดูว่า ไอ้ลูกนี้ลูกโซ่ลูกบริวารที่ล้ออยู่
คุณตานะครับหลานใจของสุขใจ
ลูก
นะครับนะเชิญนะครับโมทนาสาธุนะฮะเชิญนะครับสายบุญสายศรัทธาเข้ามานะครับ คนละนะครับนะเชิญคนละแบงค์คนละใบนะครับเข้ามานะครับร่วมโมทนาบุญนะครับพระบาทลอยฟ้านาวาสวรรค์นะครับเชิญด้านนี้เข้ามานะครับนะเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับพ่อจ๋าแม่จ๋านะครับเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับพี่น้องครับนะมีโอกาสนะครับนะมาร่วมนะครับโมทนาบุญร่วมกันนะครับพระป่าลอยฟ้านาวาสวรรค์ของเราก็ยังปลิวสวัยนะครับท่ามกลางแสงจันทร์นะครับแสงแดดอันรำไรนะครับนะ ร้อนอย่างไรก็แล้วแต่อย่าร้อนใจนะแม่นะนะครับนะ เชิญนะครับนะโมทนาสาธุนะครับนะคนละใบสองใบนะครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะแม่นะนะครับนะมาร่วมนะครับนะสร้างวัดนะครับนะหรือว่ามาร่วมนะครับโมทนาบุญนะครับกับวัดวังกวางของเรานะครับวันสุดท้ายของงานแล้วนะครับเชิญนะครับนะโมทนาสาธุนะครับสาธุนะสาธุนะครับนะขอให้คุณเงินนำพาให้ทุกท่านนะครับนะทุกคนนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับนะเจริญสุขเจริญศรีเจริญลาภเจริญมีเจริญโชคเจริญชัยรับวัตถุมงคลนะครับสาธุนะครับท้าวเวสสุวรรณโยนะครับหนึ่งชุดเลยชุดใหญ่นะครับ100 บาทนะครับนะมาเข้ามาเลยครับแม่จ๋านะครับคนละใบคนละแบงค์คนละใบนะครับมาร่วมโมทนาบุญนะครับช่วงท้ายๆของงานแล้วนะครับพี่น้องจ๋านะครับนะวันนี้นะถือว่าเป็นวันดีพี่น้องจ๋านะครับนะมาร่วมทำบุญผ้าป่าร่วมกันนะครับ
ราชการวิสุงกรรมเสมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะโยมนะเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญเจริญพรน่าจะได้1 ชั่วโมงแล้วล่ะ น่าจะได้1 ชั่วโมงแล้ว ต่อไปก็จะมอบให้กับทายก อีกท่านหนึ่งนะครับมาช่วยประชาสัมพันธ์เพราะว่า แบ่งกันคนละชั่วโมง นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ขอเจริญพรคณะสัตยาญาติโยมผู้ใจบุญทุกท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับก็อนุโมทนาสาธุมาจากไหนเนาะคุณนาย เฮงรวยๆนะ มาจากกรุงเทพมีแต่คนงามๆพระอาจารย์เป็นคนบ้านนอก ก็เห็นคนก็ได้ ใจก็เต้นตึกตักตึกตัก โอ้คุณนายยิ้ม สาธุสาธุนะครับวันนี้มีคุณนาย มาไลฟ์สดนะ เดี๋ยวก็เริ่มอาจารย์ในคุณโยมเนาะเป็นเจ้าภาพกระเบื้องกันพระท่านสวดมนต์ครั้งใดยัก กันนั้นเอาสละท่ายกเขา
พ่อกวนตา
ฟันหันบอกกันนั้นผมมันปัด
หายวิ่งไปเพราะโยมได้ทำบุญฉลองปีเกิด
โอ้ย
ตรงนี้ทำบุญฉลองปีเกิดนะโยมนะ
ต่อไป ทายกเรือต่อ
โยมเกิดปีไหนทำบุญกับปีนั้น
ขอเจริญพร
โยมเกิดปีฉลูทำบุญกับปีฉลูโยมเกิดปีขานทำบุญกับปีขานโยมเกิดปีกระต่าย ปีเถาะ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่
ร่วมเวียนบุญ
ปีวอกปีละกาปีจอปีกุล
เป็นประธาน
โยมเกิดปีไหนโยมก็
ญาติพี่น้องที่เดินทางมาจาก
ทำบุญกับปีนั้นชีวิตของโยม
ได้ ดีวันนี้
จะได้โชติช่วงชัชวาลหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย
อาบุญ
ปวดหลังปวดเอวปวดเข่าปวดตาปวดขาปวดแขน
แล้ว
จะได้มาลายหายสิ้นไป
ลงมา
เดินมากๆปวดน่องนะโยมนะ
เป็นเจ้าภาพกระเบื้องแผ่นละ1 บาท
ทำบุญตรงนี้
ก็
ทำบุญฉลองปีเกิดนะโยมนะเนี่ย
ขอเรียน
ทำฉลองทำบุญลงมาสิงมาเมียมาแม่นี่แหละโยม
มาเอากระเบื้องแผ่นหนึ่งแล้ว
ชีวิตจะได้รุ่งเรืองมั่งมีสีสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย นี่แหละ
คุณยาย
เป็นปี
คุณยายครับมาตรงนี้ลูกปีทองลูกปีเก้าแล้ว
หายโรค
ได้บุญแล้ว
ไปเป็นปีนะโยมนะปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดหัวปวดท้อง ปวดตาปวดคอจะได้มาลายหายสิ้นไปเพราะโยมมาทำบุญฉลองปีเกิด ทำบุญฉลองปีเกิดนะโยมนะ ปีเกิดของโยมโยมเกิดทุกคนอยู่แล้วเป็นปีแล้วแต่โยมจะเกิดปีอะไร ปีเกิดของโยมมีทุกคนโยมเกิดมาเสร็จปุ๊บ ได้มาแล้ว ได้ปีเกิดมาแล้ว เกิดมาปุ๊บได้ปีเกิดมาแล้ว เกิด ปีชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะสิงมะเมียมะเมปีวอกปีละกาปีจอปีกุลนี่แหละโยม ชีวิตรุ่งเรือง โยมได้มาทำบุญฉลองปีเกิด ทำบุญฉลองปีเกิด เกิดปีไหนทำบุญกับปีนั้นนะโยมนะชีวิตจะได้รุ่งเรือง มั่งมีสีสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปเพราะโยมได้มา
พระไตรปิฎกอันนี้ทุกเรื่องนะ
และ มีจิตใจ คอยทำบุญภายในทาง
เรื่องแต่สมบัตินะ
ทำบุญฉลองปีเกิดนี่แหละ เกิดปีไหนทำบุญกับปีนั้นนะโยมนะเกิดปีชวดทำบุญกับปีชวดเกิดปีฉลูทำบุญกับปีฉลูเกิดปีขานทำบุญกับปีขาน
สีฟ้าหน้า
ของพระโลกเด็กก็เมียก็มี
มาท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ที่ท่านได้มางานฝังลูกนิมิตซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 9 ของงาน ฉะนั้นเมื่อญาติโยม ปิดลูกนิมิตแล้วก็ ผูกผ้าพัทสีมาเป็นขั้นตอนที่ 2ส่วนขั้นตอนที่ 3นั้นก็ เรียกว่าตัดลูกนิมิตจากคุณโยม เชิญด้านนี้เด้อช่วยหยอด คนละบาท2 บาทแล้วแต่ศรัทธาญาติโยมเนาะ ทางวัดของเราไม่ได้กะเกณฑ์คุณโยมแล้วแต่ศรัทธาของคุณโยมที่จะทำ ขออนุโมทนาด้วย ที่ญาติโยมมาทุกท่านทุกคน ร่วมด้วยช่วย เรียกว่าทำบุญกับทางวัดเนาะไม่ว่าจะเป็น ถูกเบี้ยงที่
ตั้งจิตอธิษฐานใจให้ดีคุณโยมคุณโยมมาด้านนี้เลยคุณโยม ร่วมด้วยกันทำวัดคนละ5 บาท 10 บาทแล้วแต่ศรัทธาโยมเนาะ เมื่อปิดทองลูกนิมิตแล้ว ก็มาผูกผ้าพัทธสีมาคุณโยม ทุกท่านทุกคนเลยอันนี้คือเป็นใช้งานคุณโยมเมื่อปิดลูกนิมิตแล้วก็ต้องมี ผูกผ้าพัทธสีมาอันดับที่สองอันดับที่สามก็เดี๋ยวก็จะมาถึงแล้วภายในอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะ
กำเนิดมา รวมทั้งกราบพระบรมสารีริกธาตุ ปิดทองรอยพระพุทธบาท ปิดทองในเม็ดเหล็กไหลอยู่ด้านบนชั้นสอง เชิญมากราบขอพรได้นะจ๊ะเชิญขึ้นมากราบขอพรได้ข้างบน เพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ครอบครัวของท่านโยมทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า มีกินมีใช้มีเจ็บ
ตามแต่กำลังศรัทธาของเราเชิญทางนี้นะโยมนะมาทางนี้เลยบอกเจ้าหน้าที่ได้นะว่าเกิดวันอะไรนะแล้วเอาเทียนไปบูชาแล้วเอาเทียนไปจุด อธิษฐานจิตเอานะสิ่งดีๆเชิญทางนี้เลยนะเชิญทางนี้เลยจ้าเดินทางนี้บูชาดวงเงินนะลูกบูชาดวงรายวันก่อน ก็ไปปิดทองฝังลูกนิมิตนะลูกนะ เชิญทางนี้เลยนะโยมนะ เชิญทางนี้เลย บูชาดวงประทีปบูชาดวงรายวันขอให้ลูกจงพบแต่สิ่งดีนะลูกขอให้เป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะสาธุสาธุให้โยมแม่โยมพ่อโยมพี่โยมไปโยมเด้อ บูชาดูแล้วหลวงพ่อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา
สาเหตุที่พุทธศาสนิกชนหลั่งไหลกันเข้ามาร่วมทำบุญใน
ปีนี้ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะแม่นะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว
อุโบสถหลังนี้
เราจะได้เสริมดวงบารมีก่อนชะตาวันเกิด
เนื่องจากว่า ลูกนิมิตลูก มูลค่า 1 ล้านบาท
นะโยมนะ
ที่มีเจ้าภาพจองเอาไว้ ปรากฏเจ้าภาพเกิดติดขัดทางเรื่องด้านเศรษฐกิจการเงิน หลวงพ่อจึงได้ประกาศเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกัน มาร่วมกันทำบุญ เพื่อจะได้ฝังลูกเอกลูกนี้ได้ในวันนี้ จึงเห็นจำนวนพุทธศาสนิกชนจำนวนมากหลั่งไหลเข้ามาช่วยกันคนละบาท2 บาทคนละ10 20 คิดว่าภายในวันนี้ยอดเงินทั้งหมดที่ทางวัด ยังค้างจ่ายอยู่ 3 ล้านกว่าบาทน่าจะจบสิ้น น่าจะหมดดูจากจำนวนศรัทธาที่ช่วยกันหลั่งไหลเข้ามา นี่คือพุทธศาสนา นี่คือ น้ำใจ นี่คือความศรัทธา ของพวกเราชาวไทยชาวพุทธ
นี่ ครับสุพรรณสุพรรณครับสุพรรณ นะวันนี้โลโกปะกัมพิกาเมตตาเมตตาเป็นธรรมค้ำจุนโลกช่วยคลายโศกทางใจผู้ใฝ่มา ร่มเย็นอยู่ได้ด้วยธรรมา ปวงประชาช่วยกันมั่นในธรรม มีเมตตากรุณาคอยผูกจิตประหนึ่งมิตรที่เคยรักกันหนักหนา ดั่งปวงญาติพี่น้องร่วมท้องมาสายธาราแห่งจิตใจไหลร่วมกันจะแม่ นะสวัสดีครับท่านนายก Pasika Suwachun นายกสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา นะครับแห่งประเทศไทยจ้ะแม่ดอกไม้เหล็กแห่งพระพุทธศาสนาจ้ะแม่สตรีคนนี้แหละครับแม่ครับติดตามได้ใน YouTube หรือว่าในเรื่องราวจากสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาวัดวังกวางที่นี่เป็นเวลา3 ปีแล้วแม่เพราะว่าหลวงพ่อพระครูประโชติเนี่ยให้การสนับสนุนเรื่องราวของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาจ้ะแม่เพราะฉะนั้นตอนนี้พระพุทธศาสนามีภัยในหลายๆมิติจ้ะแม่ในหลายๆมิติพวกเราค่อยๆเรียนรู้พวกเราค่อยๆเปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆฟังกันเรื่อยๆแม่นะครับคุณ Pasika Suwachun เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องราวของประวัติศาสตร์และก็ภาษาต่างชาติ เพราะว่าท่าน Pasika เนี่ยท่านจบจากนอกแม่นะแล้วก็เป็นคนที่รักนะพระพุทธศาสนามากที่สุดของสตรีในประเทศไทยจ้ะแม่สตรีในประเทศไทยก็คือคุณ Pasika เป็นอีกหนึ่งคน ที่ อุทิศชีวิตของ ดอกไม้เหล็กดอกนี้ นะคนนี้นะครับทุ่มเทเพื่อพระพุทธศาสนามา5 ปีเต็มๆแม่5 ปีเต็มๆขณะนี้สมาชิกก็มีอยู่ประมาณหลักแสนจ้ะแม่ประมาณเมื่อปีกลายนี้ เมื่อปี 2564 นะครับเราผู้น้อยเองได้บอกบุญญาติสนิทมิตรที่รักก็ปรากฏว่ามีคนให้การช่วยเหลือสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาหลวงพ่อพระครูประโชติพรหมวรคุณเป็นผู้มีวิชั่นเป็นผู้มีวิสัยทัศน์เป็นผู้ที่มองการไกลว่าพระพุทธศาสนางอนแง่นคลอนแคลนเต็มที่แล้วถ้าหากว่าลำพังพระสงฆ์เองเนี่ยมันทำงานได้ เรียกว่าในกรอบเล็กๆกับแม่ในกรอบเล็กๆทำอะไรมากไม่ได้นะนอกจากคฤหัสถ์ฆราวาสนะที่จะได้เสียสละนะขึ้นมาทำหน้าที่ตรงนี้เพื่อปกป้อง
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอดสวัสดีค่ะ